สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลามาอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel กันแล้วนะครับ เราจะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาฝากทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวภาคเที่ยงครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้กระดูกติดเชื้อเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของเราวันนี้ก็คือว่ากระดูกติดเชื้อเนี่ยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ เป็นได้ไหมเกิดได้ไหมเกิดได้กับใครบ้าง พอเกิดแล้วเนี่ยมีวิธีการตรวจรักษาอย่างไรรักษาแล้วหายหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอนะครับ ข้อมูลวันนี้ได้รับมาจากโรงพยาบาลสุขุมวิทโดยคุณหมอพูนศักดิ์อาจนำนวยวิภาสศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อซึ่งก็จะมาอธิบายนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสาเหตุที่เกิดและที่ทำให้กระดูกเกิดการติดเชื้อเกิดได้ยังไงได้บ้างใครมีโอกาสเกิดได้บ้าง อายุน้อยๆเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อเป็นแล้วจะมีอาการยังไง แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือบำบัดรักษาหรือตรวจวินิจฉัยเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างมีข้อมูลให้ท่านได้ติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้ครับ
สำหรับโรคกระดูกติดเชื้อเนี่ยนะฮะหลักๆแล้วนี่นะครับก็ติดเชื้อมาจากได้จากสองทางด้วยกันนะครับ ทางแรกคือการติดเชื้อจากแผลภายนอกอย่างเช่นเกิดภาวะอุบัติเหตุกระดูกหักกระดูกทะลุออกมานอกผิวหนังหรือบาดแผลทำให้เกิดการติดเชื้อจากบริเวณผิวหนังลงไปสู่ที่กระดูกภายนอกอันนี้เราเรียกว่าเป็นการติดเชื้อจากภายนอกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดเชื้อจากกระแสเลือดนะฮะหมายความว่าเราอะตรงบริเวณที่กระดูกนั้นนะไม่มีแผลเพียงแต่ว่าเชื้อโรคนี้มาทางกระแสเลือดแล้วก็พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงสาเหตุเพราะว่าในช่วงอายุนี้นะครับจะเกิดผู้ชายจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่า นะครับนะพบว่าเกิดอุบัติเหตุมากกว่าแล้วก็มักจะ มีการติดเชื้อมากกว่านะครับส่วนอีกช่วงอายุหนึ่งที่อาจจะเจอได้ในช่วงอายุเด็กนะฮะอาจจะช่วงประมาณสักเด็กที่เดินได้แล้วจนอายุประมาณสักห้าขวบจนถึงสิบกว่าขวบนะฮะเหล่านี้ก็จะเป็นการติดเชื้อทางกระแสเลือดนะครับซึ่งซึ่งพบได้เหมือนกันแต่ไม่มากนักนะครับ สำหรับผู้สูงอายุเองเนี่ยการติดเชื้อก็เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นการติดเชื้อเพราะภูมิคุ้มกันต่ำ นะครับในในผู้ป่วยเบาหวานหรือในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับผู้ป่วยเหล่านี้จะติดเชื้อง่ายนะครับอาการของโรคกระดูกติดเชื้อนี่ฮะจะเริ่มจากการที่มีการปวดบวมนะครับแดงร้อนตรงบริเวณที่มีการติดเชื้อนะครับนะฮะหลังจากนั้นก็จะเริ่ม มีลักษณะของอาจจะมีไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนติดเชื้อนะครับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเชื้อโรคเนี่ยก็จะเริ่ม ทำให้เกิดหนองนะครับแล้วก็กินกระดูก นะครับในกรณีที่กินกระดูกเข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดภาวะกระดูกหักนะปวดลึกๆข้างในนะครับอาจจะมีการปวด ตลอดเวลานะครับปวดเวลากลางคืนมากกว่ากลางวันนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าหากกระดูกหักแล้วก็จะมีการเจ็บจากกระดูกหักได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับระยะของการติดเชื้อนะครับขั้นตอนการรักษาเนี่ยนะขั้นตอนการตรวจวินิจฉัยเนี่ยครับก็ จะมีขั้นตอนเป็นขั้นๆไปนะครับอย่างเช่นขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราต้องทำการถ่ายเอ็กซเรย์นะครับเพื่อดูตำแหน่งที่มีการติดเชื้อนะครับอาจจะต้องมีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะต้องมีการฉีดสีเพื่อดูลักษณะของการติดเชื้อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อยู่ลึกอย่างเช่นบริเวณสะโพกบริเวณกระดูกสันหลังเหล่านี้เนี่ยต้องมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อฉีดสีจะทำให้ ตรวจสอบได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะจะต้องมีการ เจาะเลือดนะครับหรือตรวจเลือดนะครับเพื่อที่จะดูว่าการติดเชื้อเนี่ยนะครับมันรุนแรงแค่ไหนนะฮะแล้วก็จะดูเรียกว่าสารอักเสบภายในกระแสเลือดว่าการติดเชื้ออันนี้เนี่ยนะครับ เป็นระยะยาวนานแค่ไหนและมีความรุนแรงเพียงใด นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการตรวจเนี่ยนะครับหลักการคือเราจะต้องจับเชื้อให้ได้ นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อให้ตรงกับเชื้อโรคตัวไหน นะฮะ จึงต้องมีการตรวจสอบ เชื้อโรคนะฮะโดยการนำเชื้อโรคหรือนำหนองหรือนำเอาบริเวณที่ติดเชื้อเนี่ยไปตรวจสอบไปเพาะเชื้อนะครับเพื่อจะดูว่าเป็นเชื้อโรคอะไรนะครับถ้าเราสามารถที่จะสืบสืบสืบทราบได้ว่าเป็นเชื้อโรคอะไรเนี่ยนะครับการรักษาก็จะประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ
มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองกันต่อนะครับก็คงยังเป็นเรื่องของการติดเชื้อในกระดูกซึ่งถ้าหากว่า เป็นไม่มากนักจะมีวิธีรักษาแบบไหนแต่ถ้าหากว่าเป็นแล้วรุนแรงก็จะต้องมารักษากันแบบใดเสร็จแล้วถ้าหากว่าใช้ยารักษาแล้วยังไม่สามารถเอาอยู่ก็ต้อง ใช้วิธีรุนแรงยิ่งกว่านั้นในการที่จะกำจัด ซึ่งก็ ต้องติดตามจากคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทครับ
เออจริงๆแล้วการรักษานี่ก็เป็นขั้นตอนไปนะครับมีหลายระยะนะฮะถ้าในระยะแรกที่เรียนให้ทราบว่าเป็นแค่บวมแดงเล็กน้อยนะครับเอ่อยังไม่มีไข้ยังไม่มีรุนแรงอะไรนะครับการรักษาก็คือการให้ยาฆ่าเชื้อโรคนะฮะซึ่งอาจจะเอ่อให้ยาฆ่าเชื้อโรคเอ่อแค่ระยะสั้นหรือระยะยาวขึ้นอยู่กับว่าเชื้อนั้นรุนแรงแค่ไหน นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการรักษาเอ่อการติดเชื้อในกระดูกจะต้องให้ยาทางกระแสเลือด โดยผู้ป่วยเนี่ยจะต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับให้ยากระแสเลือดตั้งแต่สองอาทิตย์จนถึงแปดอาทิตย์นะครับขึ้นอยู่กับรุนแรงของโรคนะครับถ้าหากว่าการให้ยาแล้วไม่ได้ผลนะครับเชื้อโรคมีการกินกระดูกเข้าไปแล้วเกิดเป็นหนองขึ้นมานะครับนะครับเราก็ต้องผ่าตัดนะครับเพื่อที่จะล้างกระดูกที่ติดเชื้อออกนะครับล้างกระดูกล้างหนองออกนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการใส่ สารซีเมนต์ที่เราผสมยาฆ่าเชื้อโรคไว้ใส่เข้าไปเพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้อณตำแหน่งนั้นด้วยร่วมกับการให้ยาทางด้านกระแสเลือดถึงจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุด นะครับการทำเช่นนี้อาจจะต้องทำหนึ่งครั้งสองครั้งหรือสามครั้งขึ้นอยู่กับว่าเราจะ กำจัดเชื้อได้หมดหรือไม่ในกรณีที่กระดูกหายไปนะครับหมายถึงว่าเชื้อโรคกินกระดูกจนเสียหายหมดแล้วนะครับก็ หลังจากที่เราทำการล้างกระดูกที่ตายออกไปแล้วนะครับหลังจากที่เราทำการฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับเราก็ต้องทำการปลูกกระดูกใหม่ นะฮะการปลูกกระดูกใหม่เนี่ยก็สามารถจะต้องสามารถเอากระดูกมาจากหลายที่ด้วยกันนะครับอย่างเช่นเอามาจากบริเวณ สะโพกนะฮะเชิงกรานนะฮะ เอาเอาตัวกระดูกของเราเองเนี่ยนะครับมาใส่เราเรียกว่าเป็นเป็น autologous bone graft นะครับมาใส่เองนะครับมาใส่ลงบริเวณที่เป็นช่องบริเวณที่เป็นรอยโหว่นะครับหรือเราเอากระดูกที่เป็นกระดูกเทียมมาใส่ นะฮะก็ได้นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามกระดูกของเราเองเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการโตดีที่สุด นะครับหากว่ากระดูกเราไม่เพียงพอ นะครับกระดูกไม่เพียงพอนี่นะครับก็ เราจะมีวิธีการทำเขาเรียกเขาเรียกว่าการยืดกระดูก นะฮะการยืดกระดูกนะครับเราจะมีการ ใส่อุปกรณ์เข้าไปที่กระดูกนั้นนะครับอย่างเช่นกระดูกขาเป็นต้นนะครับนอกจากการใส่เสริมกระดูกเข้าไปแล้วโดยใช้กระดูกของเราเองหรือกระดูกเทียมแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ที่เรานำมาช่วยคือการใส่สารกระตุ้นกระดูก นะครับที่เราเรียกว่า growth factor นะครับอันนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเนื่องจากว่าการรักษา กระดูกติดเชื้อเนี่ยนะครับจะมีการผ่าตัดหลายครั้งทำให้สภาพแวดล้อมของบริเวณกระดูกเนี่ยเสียหายนะไม่เหมาะกับการเติบโตของกระดูกนะครับฉะนั้น การที่จะให้กระดูกงอกใหม่เนี่ยจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมใหม่จะต้องใส่ตัวสารกระตุ้นกระดูกเข้าไปนะฮะและจากนั้นแล้วเราถึงจะใช้ ตัวเครื่องนะฮะ ที่เราเรียกว่าเครื่อง hyperbaric oxygen เนี่ยนะครับให้ผู้ป่วยเข้าไปในเครื่องนี้เพื่อจะเพิ่มออกซิเจน การเพิ่มออกซิเจนในกระดูกเนี่ยในกระแสเลือดจะทำให้การเจริญเติบโตกระดูกเนี่ยดีขึ้นนะครับเป็นการส่งเสริมให้กระดูกงอกได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็เชื่อมกันได้เร็วขึ้นนะครับข้อจำกัดก็มีครับอย่างเช่นผู้ป่วยที่ มีภาวะร่างกายที่ไม่เหมาะสมนะฮะอย่างเช่นผู้ป่วยสูงอายุมากๆมีโรคหัวใจรุนแรงมีโรคหัวใจวายหรือมีภาวะไตวายเรื้อรังนะเนื่องจากว่าผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะครับจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อที่ค่อนข้างจะแรงนะครับซึ่งยาฆ่าเชื้อเหล่านี้จะต้องขับออกทางไตหรือทางตับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรังหรือมีปัญหาเรื่องตับวายตับแข็งเหล่านี้จะเป็นข้อจำกัดในการรักษา
นี่ก็เป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ ล้วนๆเลยนะครับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทได้นำมาแล้วก็บำบัดรักษาให้กับผู้ป่วยเหมือนอย่างที่คุณหมอพูนศักดิ์นำมาอธิบายให้ฟังในวันนี้ โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามในการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์มาบำบัดรักษาผู้ป่วยในภาวะอาการอื่นๆให้ติดตามในตอนต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ให้ความสนใจแต่เวลาของเราหมดแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ